อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้ เรามาพบกันกับผมใน CriTiCal กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะรีวิวการเปิด EB03 นะครับ หรือ Extra Box สาม ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำรีวิวช้า เพราะว่ารอของพ่อซื้อจากญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ นี่ถุงจากญี่ปุ่นเลย เออ นะครับ ผมก็ได้มา เนี่ยสี่กล่อง ในราคา เอ้ย รวมกับ Extra เงือกด้วยอีกสามกล่อง รวมเป็นเจ็ด เจ็ดบล็อกนะครับ ในราคา หกพันห้าร้อย บาท <laughs> ก็โดนพ่อบ่นไปนิดหน่อย อ่า โอเคครับ ตอนนี้เราจะเปิดสองบล็อกที่อยู่ทางนี้ก่อนนะ โอเค เปิดทีละเซต โอ้ย ที่ตั้ง iPhone ได้ป่ะเนี่ย โอเค ครับ เราจะเปิดจากบล็อกนี้ก่อน อันนี้ผมได้แกะไอ ตัวหุ้มไปแล้วนะ ปวดใจว่ะ ดึงออกไม่ได้ โอ้ นี่ผมต้องประสบปัญหาเดิมอีกแล้วนะครับ กับการแกะ Extra Box น่าหนาใจว่ะ อายเขา เฮ้ย ออกมาดิ เฮ้ย บล็อกแรกไม่ออก เปิดบล็อกสอง มันก็ไม่ออก
เปิดแล้วพี่ลอง
ครับ เปิดไงนะ เปิดจากข้างหลังนะ เปิดจากข้างหลังดีกว่า
ฮะ เปิดไม่เป็นเหรอ
เปิด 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 เปิดข้างหน้า
เปิดข้าง
เฮ้ย คือเปิดข้างหน้า เปิดไงอะ
เปิดข้าง
ฮะ มันไม่เปิดข้าง มันเปิดข้างหน้า เนี่ย มันเปิดยกขึ้นไปน่ะ เอ้าพ่อทำได้ไง
นี่ เออฉลาด
ยังไงวะ โอ้ยอาย เอาเป็นว่าเราดูบล็อกที่สองก่อนแล้วกัน
ยิงง้างอันนี้ออกมาก่อน
ง้างไหนอะ ง้าง คือง้างด้านข้างเหรอ
อืมง้างด้านข้าง
อ๋อครับ ได้ ขอบคุณมากครับ
ข้างมันล็อกอยู่
อ๋อ มันมีเกลียวล็อกอย่างนี้นี่เอง โอเค อันนี้เรามาเริ่มดูของเลยดีกว่า เอ่อ ใครๆหลายคนอาจจะงงว่ามือผมทำไมเป็นแผลไปนะ เออ เอาง่ายๆก็คือเป็นความโง่เองครับ เดิน เดินตรงห้องน้ำเซ็นทรัลพระรามเก้า เอามือไปกระแทกเอง อันนี้โง่จริงๆ ว้าว อืม หัวแรหัวแร เก็บไว้หัวแร ครับ หัวแรเราจะใส่กล่อง อ้าว เฮ้ย นี่คอมมอน หัวแรกก็อย่าไป แหวนลุ้น โอ้ยอยากได้ดุก อืม เฮ้สองแปลกๆสองนี้ ชึบ อืม สัมผัสถึงพลัง ดูออกปะวะ เฮียโอ้ นะครับ triple R กูออกไปแล้ว บล็อกแรกสวยรู้เลย เออ เออ เท่านี้นะครับเราก็เปิดได้อย่างสบายใจแล้วว่า กูโอกาสเจอดุกยากมาก ดาวซอง triple R ไม่ยากนะ โอ้ยรอคีปเปอร์ ตัวนี้ได้มา heal heal damage จากเมื่อกี้ เออเนื่องจากตอนนี้เราถ่ายทำมันอยู่ที่สถานที่ เออ
มันสลับห้องไหน
โอ้ย ชึบ ห้านาทีกว่าแล้ว โอ้ย Reckless Express อืม ครับ อุ้ย ครับ อืม เฮ้ย โอ้ยอีโดน่า แม่ เปิดแล้วไม่ค่อยเจ็บปวดเลย โอเค ที่สอง เย้ย โอ้ยได้ดุก โชคดี
ฮะ
ของมันออกยาก อุ้ย เสียวเสียว เก้านาทีกว่าแล้ว เฮ้ย อืม อืม สิบนาทีแล้ว โอเค เวลาเกิน โอ้ไม่อยากตัด part ไว้อะ ออกแล้วกัน อืม โอ้ รักจริงๆเลย เจอไอ้นี่ทุบบล็อก วับ ปึ๊บโอ้ อุ่นใจ อืม บอกแล้วที่อุ่นใจ โอ้ย เจ็บอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร ได้ดู มันหนักหนัก โอเค สิบสามนาที ตัด part ไว้แค่นี้ก่อน